สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร การดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีน่าน ณ ฐานแสงเพ็ญ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เริ่มดำเนินการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ ไร่ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ทหารเกณฑ์ที่มีความสนใจในด้านการเกษตร ได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัย สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ก่อสร้างโรงเรือนจำนวน สาม หลัง มีแผนปลูกผักกลางมุ้งห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการศูนย์การผลิตไก่พันธุ์พื้นเมือง และไก่กระดูกดำพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน มีไก่สามสายพันธุ์ประกอบด้วยไก่กระดูกดำ ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ และไก่เหลืองหางขาวกบินบุรี ปัจจุบันผลิตลูกไก่ได้จำนวน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว และได้พระราชทานลูกไก่เหล่านี้เป็นพันธุ์ไก่พระราชทานสู่ชุมชนทั้งหมดแล้ว การเลี้ยงกบมีสามสายพันธุ์ได้แก่กบนาน่าน กบทุ่งกุลาจังหวัดสุรินทร์ และกบจันนาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันผลิตลูกกบได้แล้วจำนวน สองหมื่น ตัว และพระราชทานไปแล้ว สามพันห้าร้อย ตัว นอกจากนี้จะทำโครงการถั่วงอกปลอดภัยนำไปขยายผลเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนได้รับประทาน เช่นโรงเรียนบ้านขุนน้ำน่านและโรงเรียนบ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือ ส่วนโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสส่วนแยกน่าน ดำเนินการในพื้นที่ เก้า ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว หก ชนิด อาทิพริกขี้หนูลับแล ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง และบวบงู ปัจจุบันกำลังปลูกพริกขี้หนู หัวเรือ ผักกวางตุ้ง และถั่วพู สำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานโครงการทหารพันธุ์ดีน่าน จะนำไปเก็บที่อาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อสนองพระราชดำริในการสำรองเมล็ดพันธุ์พืชสำรองไว้ใช้เมื่อเกิดภัยพิบัติและในยามวิกฤต โครงการผลิตเป็ดไข่พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ผลิตได้ลูกเป็ดจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อย ตัว พระราชทานแล้วจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย ตัว โดยในห้วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้จัดรถออกจำหน่ายผักปลอดภัย ตามชุมชนราคาถูกในลักษณะรถพุ่มพวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารพันธุ์ดีร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิรินำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานเข้าไปชักชวนราษฎรในชุมชนเครือข่ายครอบครัวนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและหมู่บ้านในพื้นที่ตะเข็บชายแดนปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนโดยพระราชทานชื่อโครงการว่าโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยดำเนินงานในโรงเรียนสิบแห่งในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือและอำเภอเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนวัดบ่อหลวงวิทยาธรรมและโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเพื่อสอนวิธีการปลูกผักปลอดภัยและนำผลผลิตเข้าครัวทำอาหารกลางวันให้นักเรียนอีกทั้งได้ขยายผลไปยังผู้ปกครองเด็กนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครอบครัว โครงการทหารพันธุ์ดีน่านยังได้ส่งชุดทหารพันธุ์ดีไปแนะนำการปลูกผักปลอดภัยให้กับชุมชนและโรงเรียนรอบค่ายอีกด้วย นอกจากนี้ได้ทดลองเพาะเลี้ยงปลานิลจิตรลดาโดยทำเป็นศูนย์ทดลองเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดผลิตลูกปลาได้จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ตัวพระราชทานแก่ราษฎรแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน ตัว
ของ ประเทศต่างๆหลายประเทศเมื่อมี ปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ เขาจะ เป็นโรคจะขาดอาหารจะ สุขภาพเสื่อมโทรมแต่ของเรานั้น เท่าที่ ได้เห็น เรื่อง ขาดอาหารสุขภาพเสื่อมโทรมก็จะมี น้อยก็จะ คงจะมีอยู่บ้าง ในที่ที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ แต่ว่าในโดยทั่วๆไปแล้ว ของเราก็จะมีอาหารเพียงพอเป็น มีอาหารที่ทั้งปลอดภัยทั้งมีปริมาณ เพียงพอ เรื่องที่ว่าปลอดคิดว่าปลอดภัยนั้น คือ เราก็จะลด หรือเลิกสารเคมี ที่ จะทำให้ เป็นปัญหาต่อสุขภาพแล้วมาจะใช้ เป็นสาร อินทรีย์ ทดแทน
เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน ห้าเก้า บ้านถืมตองหมู่ที่หนึ่งตำบลถืมตองอำเภอเมืองน่านทรงฟังการกราบบังคมทูลรายงานเรื่องกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ข้าวกขหกเป็นข้าวเหนียวพันธุ์น่าน ห้าเก้า คุณสมบัติเด่นคือข้าวเหนียวไวต่อช่วงแสงต้านทานโรคใบไหม้ส่งต้นเตี้ยให้ผลผลิตสูงและเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่ชาวบ้านนิยมบริโภคในการนี้ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน ห้าเก้า ลงในถาดเพาะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกรในฤดูกาลปลูกข้าวนาปีพร้อมทั้งส่งปล่อยปูนาลงในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์น่าน ห้าเก้า จำนวน เก้าร้ ร้อยเก้าสิบเก้า ตัว เพื่อขยายพันธุ์ปูนาเพิ่มแหล่งอาหารทางธรรมชาติ อีกทั้งเป็นดัชนีชี้วัดการปนเปื้อนสารเคมีในนาข้าวชุมชนถืมตองร่วมกับมูลนิธิฮักเมืองน่านจัดทำแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน ห้าเก้า โดยมีสมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองร่วมดำเนินการบนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่กระจายทั่วในพื้นที่ตำบลถืมตองจากนั้นทรงติดตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองตำบลถืมตอง ซึ่งตำบลถืมตองเข้าร่วมโครงการและดำเนินการตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการส่งเสริมให้ราษฎรปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือนโอกาสนี้ทอดพระเนตรแปลงผักสวนครัวของนางสาวอำนวยชัยมงคลราษฎรหมู่บ้านถืมตองซึ่งในพื้นที่ตำบลถืมตองมีราษฎรเข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนราษฎรที่ร่วมโครงการได้ปลูกผักรับประทานในครัวเรือนมีการแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านทำให้มีผักปลอดภัยไว้รับประทานตลอดทั้งปีรวมถึงสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อไว้เพาะปลูกเองในครั้งต่อไปหากมีผลผลิตมากยังนำมาจำหน่ายเป็นรายได้เสริมและสามารถเก็บเมล็ดโดยได้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูนาอาทิน้ำปูและแปรรูปจากข้าวเหนียวน่าน ห้าเก้า อาทิข้าวหลาม อีกทั้งมีราษฎรบ้านเขื่อนแก้วได้ร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองอาทินางศิรินยาจินะชัยโดยราษฎรบ้านเขื่อนแก้วเข้าร่วมโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบแปด ครัวเรือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มอีก หก ครัวเรือน รวม ห้าสิบสี่ ครัวเรือน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สามารถเก็บผลิตภัณฑ์ได้อย่างเพียงพอมีรายได้รายวันอย่างพออยู่พอกิน นอกจากนี้สมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองจำนวน แปดสิบสี่ ครัวเรือน ยังได้เลี้ยงเป็ดพระราชทานพันธุ์บางปะกงจำนวน แปดร้อยหกสิบ ตัวสามารถเก็บไข่เป็ดไปประกอบเป็นอาหารแล้ว สอง รุ่นจากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของราษฎรตำบลถืมตองและใกล้เคียง เช่นผลิตภัณฑ์เครื่องประดับจากหญ้าแฝก ผลิตภัณฑ์จากสารจากไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์น้ำสาวข้าว และเปลือกไข่ รวมทั้งทอดพระเนตรกาดน้อยมีรักที่สมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ดำเนินการเปิดตลาดเพื่อให้สมาชิกนำผลผลิตการเกษตรมาจำหน่าย มีการกำหนดกติกาว่าผลผลิตต้องสดสะอาดปลอดภัย และมีการจัดการขยะร่วมกันอย่างเป็นระบบ ในการนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายอำเภอเมืองน่านเพื่อนำไปขยายผลในพื้นที่ พร้อมกับพระราชทานพระราชดำรัสแก่กลุ่มตัวแทนราษฎรบ้านถืมตอง
ทั้งหมู่บ้านนี้มีกิจกรรม หลายๆอย่าง เช่น งาน เพาะปลูกทั้ง พืชทั้งนาทั้ง พืช พืชผักทั้งไม้ผล แล้วก็ เขาก็ทำว่า แบบบ้านนี้มีรักปลูกผักเป็นกินเองแล้วก็มีลักษณะที่ ทำ ปลูกผัก คือพืชผักพืชผลต่างๆแบ่งปัน และนอกจากนั้นก็ยังรักษา ยังยังมีตลาดที่ปกติที่ถ้าเขา ทำงานอะไรทั้งเพาะปลูกแล้วก็หัตถกรรมหัตถกรรมก็ทำได้สวยงามมีความคิด ต่างๆแล้วก็ มีมีตลาดที่ จะ จำหน่ายพืชผลได้ แล้วก็มี นอกจากมีศิลปะหัตถกรรม มี การ ฟ้อนรำอย่างนี้คือรักษา รักษา วัฒนธรรมทั้งดนตรีและ การฟ้อนรำแล้วก็ รักษา สิ่งแวดล้อม ได้แก่ อย่าง พืชธรรมชาติป่าเขา ก็ไม่ทำลายอันนี้ก็เป็นสมบัติที่จะส่งต่อไปถึงลูกหลาน
หน่วยงานประกอบอาหารเพื่อมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่วิทยาลัยเทคนิคตรัง ครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยจังหวัดตรัง ประกอบอาหารเพื่อมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ มีนายวิสิทธิ์อนันต์วรปัญญา ปลัดจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทาน แก่ผู้แทนอำเภอวังวิเศษ และอำเภอเมืองตรัง รวม สามพันห้าร้อย ชุด พร้อมทั้งเยี่ยมผู้พิการและผู้ยากไร้ โดยได้มอบอาหารพระราชทาน น้ำดื่มและชุดทานน้ำใจคู่ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้จัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยจังหวัดตรัง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อประกอบอาหารมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และที่โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ได้ประกอบอาหารเพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เป็นการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำอาหารกล่องและน้ำดื่มไปมอบให้ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนจำนวน สองร้อย กล่อง โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน สองร้อย กล่อง และโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยรามคำแหงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ